เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719
ผู้หญิงบางคนนะครับที่ไปกินยาคุมกำเนิดหรือใช้ฮอร์โมนเพื่อหวังว่าจะมีขนาดเต้านมเนี่ยให้ใหญ่ขึ้น และผู้หญิงที่เป็นผู้ชายก็คือเป็นสาวประเภท2เนี่ยที่ไปกินยาคุมกำเนิดหรือยาฮอร์โมนเนี่ยเพื่อหวังว่าขนาดเต้านมของตัวเองก็จะใหญ่ขึ้นเช่นกันเนี่ยพบว่าเพิ่มนะครับเพิ่มความเสี่ยงที่จะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมากกว่าคนปกติที่ไม่ได้กินยาพวกนี้โดยเฉพาะถ้ากินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเกิน1ปีขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสจะเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่ไม่ได้กินนะครับก็ถ้าอยากจะมีเต้านมใหญ่ขึ้นเนี่ยควรจะใช้วิธีอื่นแทนที่จะไปกินฮอร์โมนหรือว่ากินยาคุมเพราะว่ายาคุมหรือฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยจะเข้าไปทำให้ระดับฮอร์โมนที่สมดุลในร่างกายเนี่ยดีอยู่แล้วเนี่ยเสียไปนะครับทำให้มันมากเกินไปดังนั้นอะไรที่มันมากเกินพอดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีซึ่งถ้าผลดีก็คือแค่ขนาดเต้านมใหญ่ขึ้นเนี่ยบางครั้งก็ต้องคิดดีๆก่อนกินนะครับว่ามันคุ้มกันหรือเปล่า
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย นายแพทย์ฐาปนัสม์ ลิขิตมาศกุล ศัลยแพทย์เต้านม ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719